สวัสดีค่ะ เก่งมากอ๋อจะตีลังกาโชว์เออเก่งมากเลยโอ้ยไม่เห็นเลย ไม่เห็นในกล้องเลยมาตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> อ่ะตรงนี้เลย อ่ะเอาใหม่ตรงนี้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเดียน่าทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดียน่าทำตีลังกา หนึ่ง สอง สาม เย้ เก่งมากตบมือหน่อย <laughs> หนึ่งสองสาม เย้ โชว์ใหญ่เลย <laughs> น้องทำอะไรได้อีกคะ ไปเดินค่ะมา เย้ <laughs> หลายรอบแล้วค่ะอ่ะพอแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้ว จ้า bye bye ด้วยค่ะ bye bye เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งพอแล้ว bye bye ก่อน bye <laughs>